สมกับเป็นพี่สาวในฝันของน้องชายทั่วทั้งประเทศ เมื่อนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแอฟ ทักษอรทำเซอร์ไพรส์ส่งเค้กวันเกิดไปอวยพรนักแสดงหนุ่มตี๋ธนพล ผู้ที่ออกมายอมรับให้ทราบกันโดยทั่วไปว่า ผมปลื้มพี่แอฟครับ โดยหนุ่มตี๋ธนพลได้โพสต์คลิปเป่าเค้กฉลองวันเกิด ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้อย่างน่ารักว่า กินไม่แบ่งใครเลยครับ ซึ่งพอซูมดูคลิปอย่างละเอียดแล้วก็พบว่าเค้กก้อนสวยที่หนุ่มตี๋กินนั้นถูกส่งมาจากสาวแอฟ ทักษอรนั่นเอง พร้อมกันนี้ยังมีการอวยพรอย่างน่ารักน่ารักว่า Happy Birthday ค่ะตี๋จากแอฟ เค้กวันเกิดจากพี่สาวคนสวยแห่งชาติขนาดนี้หนุ่มตี๋จะไม่ห่วงได้ยังไงเนาะ เรียกว่าวันเกิดปีนี้แฮปปี้สุดๆไปเลยจ้าสำหรับหนุ่มตี๋ธนพล